ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแพ็คการ์ดกันเรามากับน้องเราโบกมือซี่โบกมือหน้ากล้อง
ค่ะทุกคน
ไม่ใช่โบกมือหลังกล้อง มา
Hello.
เราก็จะเอา อันนี้ก่อนอันนี้เราไม่ต้องรีบนะ
I
เอาซองใส่ก่อนนะ
oh my god. I girl.
มันมีเพลงใหม่แล้ว ต้องไปร้องเสียงดัง นี่นะ
Oh my god.
ของน้อง เราเอามาเลยมาวาง
ฮะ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 
เบาๆเดี๋ยวมันเข้ากล้อง เอาซองใหม่
น้องพี่ขอสองนะ มันสองพี่
ก็เอาซองนี้ไปเลยแปะสติกเกอร์ทำไม ถ้ามันแกะสติกเกอร์ออก
ไม่เอาสองนี้แหละ
วุ่นวายหน่อยนะทุกคนอันนี้ซองน้องเรา เอาการ์ดมาวาง เอาการ์ดมาวาง เก็บให้มันเหมือนเดิมด้วยนะ เข้ามา เอา เราเอาการ์ดนี้มา น้องเราคนไหน
จะเอาการ์ดนี่
โอเคแล้วก็การ์ดซันสุ การ์ดซันสุน้องเรามาวางก่อนเลย มาวางใกล้กัน
คนนินทา ทำไมตอนนี้ทำไมคนเด็ดจังเลย
มา
มันก็เป็นคน
แล้วก็เอาการ์ดซันสุอันนี้เป็นคลิปสั้นได้ค
คนเขาไม่ใช้ยา
ลิปยาว <coughs> คลิป ยาวเลยแหละเนี่ย มาเอาคลิปซันสุจะแพ็คให้แม่ ส่วนน้องพีก็แพ็คให้แม่พี่นะโอเคไหม อันนี้เรา
ไม่เกิด
เอาการ์ดนี้ การ์ดรวม
ขอเทียนหน่อย
อ่ะ เอาเลือกการ์ดซันสุก่อน วางข้างหน้า อ่ะ
อยากได้อะ แลกใหม่ได้ไหม
น้อง ไม่ได้ แค่แพ็คเล่นเฉยๆไม่ได้แพ็คขายแล้วก็ไม่ได้แพ็คให้ด้วย
ต้องอ้ำดูป่ะน่ะ
ไม่ได้ดู
ยาขอใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ อ่ะแล้วก็สติกเกอร์ เอา
ขอใหม่
อันนี้สติกเกอร์เลือกได้ไปดูเลือก แต่ห้ามแกะนะ แค่ฉีกให้มันเป็นร่องๆอ่ะแบบเนี้ย ได้แล้วหนึ่ง แต่ในนี้ก็มีนะเอาในนี้ไหม
เอา
เดี๋ยวหาดูก่อนโอ้ยนี่
โอ้โห
ได้ คอปเปอร์
แต่ขอเปลี่ยนอันนี้ได้ไหมขอเปลี่ยนอันนี้ได้ไหม
นี่ของเรานี่ของน้อง ไม่ได้ ก็จับแล้วจับเลยอ่ะ เข้าใจไหม
อ้าวทำไมออมแอมได้ดอกแกงอ่ะ
ก็พี่จับได้อ่ะ
ดูปะเนี่ย
ไม่ได้ดู
ขอเทียนหน่อย
อ่ะจะเทียน เราจับ เอาอันนี้อ่ะ
หลับตาจับใหม่
เฮ้ยอย่าปิดนะ เอาอันนี้
สี
สีชมพู
Oh my god.
สีเหลือง น้องเราได้สีเหลืองเราได้สีชมพู
You destroy girl.
แล้วก็ เราเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาเรา แล้วก็คุกกี้ไม่ต้องใส่หรอกนะ คุกกี้ไม่ต้องใส่หรอก อ่ะ ต่อไปเรซิน เราเขย่า เราขอเขย่าก่อน ไม่ มันต้องเขย่าอยู่แล้ว มันไม่เห็นหรอกสองตัว
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ได้สองตัวนี้เลยอ่ะ อ่ะพีทเขย่า อันนี้ตัวละ 5 บาท ส่วนอันนี้ตัวละ2 บาท ส่วนตัวละ10 บาทอยู่ในห้อง พี่แบลตัวละ10 บาทมาดิ เต่าอ่ะ อยู่ในลิ้นชักอ่ะ
เต่าที่มันแบบตัวใหญ่ๆนะ
เออ เอามาตัวหนึ่ง ไม่เต่าตัวใหญ่นะที่ไม่ใช่ตัวเล็กแบบเนี้ยที่พี่ให้พีทไปอ่ะ อันนี้จะมีแบบคุยเสียงพูดคุยเสียงดัง แม่เรากำลังฉีดน้ำอยู่ เราเอาอะไรดีนะ เดี๋ยวมานะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนี่ เรา อ่ะ เราจะจับเห็นใบนี้ไหมเราจะจับว่าเพิ่มอีกกี่บาท อยู่ในลิ้นชักอะ ลิ้นชักที่พี่เอาการ์ดอะ แต่ว่ามันอยู่อันสองนะ เอามาตัวหนึ่งอ่ะอันนี้ได้เพิ่มกี่บาท ได้เพิ่ม5 บาท ได้เพิ่ม5 บาท ก็ถือว่าอันนี้เป็นราคาน้อยนะ ที่เพิ่ม5 บาทแต่ว่าราคาเยอะ ราคาเยอะก็จะเป็นแบบเยอะกว่านี้ อ่ะอันนี้ราคาน้อยที่เพิ่ม5 บาทอ๋อนี่ตัวใหญ่ก็ตัวแบบนี้นะตัวละ10 บาทนะเออ ตัวละ10 บาทตัวเท่านี้ แล้วก็เพิ่มอีก5 บาท พี่เดียวพี่ต้องมาจับบัตเจนด้วยนะ ว่าจะแถมให้ลูกค้าอีกกี่บาท คือพี่จับได้5 บาท 5 บาท 5 บาทเราจะเอา อุ้ยเราจะหาของอะไรดีนะ5 บาทเบาๆ5 บาทอะ5 บาทอะ5 บาทแล้วแถมไอ้กระต่ายอีกตัวหนึ่ง แต่ไอเนี้ยมันออกมาเต่าสีฟ้าทุกคน 5 บาทแถม อันนี้ตัวละ5 บาท อันนี้ก็ตัวละ5 บาท
ดูพี่ไปดูกระต่ายกันนะ
เออ ไม่กระต่ายมันไม่ค่อยมีหรอกนะในนั้นอะ
แม่ได้เดอะแก๊งอ่ะ
ก็จับเอาอะ ลาเกมแบบนี้ ถ้าใครอยากได้ตัวใหญ่แบบนี้ก็ต้องแบบจับได้คือให้เราจับได้ budget 10 บาทอะหรือไม่ก็15 บาท 15 บาทกับ20 บาทนี่เยอะสุดละ มา แล้วก็ ของน้องเรารอน้องเราก่อนแล้วก็จะแพ็คก่อนนะทุกคน
กระต่ายละตัวเดียว
เออ พี่มาจับ budget เลยได้เท่าไหร่ จับได้เท่าไหร่อ่ะ ให้น้องเราจับก่อนนะ นิดหนึ่งนะทุกคนนะ เราจั
เอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
บใบที่มองไม่เห็นนะว่าได้เท่าไหร่
จับอะไร
จับ ว่าจะได้ budget แถมให้ลูกค้าเท่าไหร่
เปิดนะ
เออเปิดเลย ได้เอามาเปิดให้ลูกค้าดู
20
20 บาทเนี่ยทุกคนแสดงอ่ะ20 บาทเราจะเอาอะไรแถม อากระต่าย
พี่ไปเลือกในโน้นได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ก็เอาลิชักเลซินออกมาเลยดิ ถ้าได้สุ่ม20ก็จะได้เต่าสีม่วงตัวใหญ่หนึ่งตัว เต่าสีม่วงตัวใหญ่หนึ่งตัวแล้วก็ จะเอาตัวเล็กหรือว่าตัว จะเอาตัวเล็กหรือว่า คือต้องสุ่มนะว่าจะได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แต่ว่า อันนี้จะได้เต่าตัวใหญ่สองตัว
อันนี้แถม
ไม่ได้ไม่ได้ เต่าตัวใหญ่สองตัว แต่อันนี้15 บาทอะทุกคนอันเนี้ย อันนี้15 บาท
อ่ะเอาไป
Care Bear เอาไม่ได้แพงอันนี้ตัวละ80มา อันนี้ก็15อันนี้
ถ้าเกิด15 2อัน
30 15 สองอัน25เอ้ยเอาเร็วเลือกเต่ามาตัวหนึ่ง พูด ไม่พูดนะเดี๋ยวต้องดิ เร็วเร็ว
อันนี้แถมต่อฟ้าไป
เออเต่าฟ้าพอได้เต่าม่วงกับเต่าฟ้านะ20 บาท
พอ
อ่ะน้าใส่ซองเลย
ของอ้ำจับโบนัสยัง
จับแล้ว
ได้เท่าไหร่
5 บาท แต่ก็ดีนะที่ได้5 บาทจะได้ไม่ต้องแถมให้ลูกค้าเดี๋ยวขาดทุน
อย่างน้อยก็ดียังจับได้5 บาทนะ
เดี๋ยวขาดทุนนะ ถ้าแถมให้ลูกค้าเยอะ
ของแอมได้ของแอมขาดทุนแล้วนะอันนี้ตอบของแอมเลย
เออแต่อันนี้ไม่ได้ขายนะ แพ็คเล่น เอาแล้วใส่การ์ดกันนะ
จับอันนี้ด้วย
ไม่เอา เดี๋ยวมันเลอะการ์ดมันเช็ดยาก ถ้ามันเลอะการ์ดอะ
ไหน
เอามาใส่ซองดิ
เดี๋ยวขอตัวก่อนทุกคน
เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วจะเอามาให้ดู เดี๋ยวไอ้กระต่ายนี้อ่ะเดี๋ยวจะใส่แยกให้นะกระต่ายอ่ะ ไปหาถุง เดี๋ยวมานะทุกคน พี่เอาซองนี้ ใส่เข้าไป ใส่ พี่แล้วก็เอาของตัวเล็กๆที่มันใส่ได้ก็ใส่ไปด้วยนะ
ขาด
ไม่เป็นไร ใส่ได้ก็ใส่ ก็ใส่ของแถมพวกนี้ไป เดี๋ยว
ของแถมใส่ไหน
ใส่ในนี้ ถุงมันแต่ของพีทมันใส่แล้วมันสวยอ่ะ มันพอดีอ่ะแต่อันนี้มันไม่พอดีมันใหญ่ แถมของแถมให้นะทุกคน พีท เราลืมอะไรรู้ไหมเอาออกมาก่อน รู้ไหมเราลืมอะไร
ไม่รู้
ทุกคนเราลืมแปะสติกเกอร์ สติกเกอร์ นี่สติกเกอร์นี้ เราไม่มีที่แปะ photocard แบบนั้นนะ แล้วก็ไม่มีจบปังด้วย อ่ะพีทฉีกแล้วก็แปะ กันหกนะทุกคนแปะก่อน ฉันรู้ว่าเธอ
ไม่ไปบ้านน้องใช่ไหมเนี่ย
ไป แต่ว่าเราให้เขา
ของแอมแล้วมันไปทางไหนอะ
มานี่ นี่เสร็จแล้ว แล้วก็ฉีกให้น้องก่อนแต่ว่าอุ้ยมันจะหมดแล้วอ่ะ อันนี้เดียว ไปซื้อสติกเกอร์นี้ใหม่ละ ทุกคนมันหายไปแล้วอ่ะนิดนึงอ่ะ เราค่อยไปซื้อใหม่ อาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะสติกเกอร์เนี่ยเพราะว่าไม่มีเวลาไปซื้อหรอกมาใส่ซองได้เลย บอกเลย ร้านเรานะถ้าซื้ออันนี้ในราคา10 20 20 25เราขายในราคา25
ของผิดเยอะอยู่เด้อ
ของพี่ก็25เหมือนกัน แต่จริงๆอันนั้นอะมันเกินแล้วนะมันเกิน25 บาทด้วย อันนี้รู้ไหมทำไมเราถึงขาย25เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นแค่การ์ดบัตร2ใบแล้วก็ สติกเกอร์นี้แถมแล้วก็กระต่ายจริงๆมันต้องเป็น30
ของแอมพิมพ์มัวไม่ได้
บาทเว้ย
พิมพ์มัวไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแล้วมาพี่ทำให้ จริงๆมันต้องเป็น35 45แล้วก็5จริงๆอันนี้มันต้องเป็นเซ็ต50 บาทแต่ว่า มัน แต่ว่า ของมันจับได้ไงคนดวงลูกค้าคนนี้ดวงดีเนอะ ใช่ไหมน้องพีท
ใครอยากได้กดติดตามก่อนนะ
เออเดี๋ยวเอาไปให้สำหรับเพื่อนพี่น้อง ปู่ย่าตายาย
อามงอาหมวยอาม่า
อันนี้เราไม่ใช้แล้วนะสติกเกอร์เนี่ย มันจะหมดแล้วใช้สติกเกอร์นี้แทน
ไม่ใช่ฉันต้องมาเอา
เอาอะไร
เทียน
เทียนมาทำไม
ก็มาใส่
ไม่ได้คุณทำหายแล้วอะ หายแล้วหายเลยเข้าใจไหม เอาไว้ ลืมไว้บ้านพี่พิมพ์ด้วย ฮะ พีท เอาไว้ไหนอะ
น้องไปเล่นสงกรานต์มาเหรอ
ฮะ
น้องไปเล่นสงกรานต์มา
เออ เลอะแป้งเลย
เดี๋ยวไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนดี
อ่ะ แป๊บนึงนะทุกคนขอ
อยากถอดหน้าน้องอ่ะ
ถอดไม่ได้ตัวนั้นอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวมันพัง
ฝาก็กิ้งไม่ได้ ทำไมตากิ้งไม่ได้เลย อันนี้มันคือ secret แต่ไม่ใช่ super secret
เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ต้องมาแปะด้วยเดี๋ยวมันแปะไม่อยู่
เนี่ยแล้วเราก็จะสุ่มแจกเงิน20 บาท เป็นแบงกาโม
ใครบอก เออใช่เราสุ่มแจกอาพีท แล้วก็ไกลอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ เจอแล้วอ่ะ เจอแล้วกรรไกรปอซี่อ่ะอาพีทเอานี้ไปตัดเอาไปแปะ นี่ของเราเสร็จแล้วนะ รอของน้องก่อน และเราก็ เอาไปขาย โนค่ะเอาไปแจก เอามาแจกแบงก์กาโมกันค่ะ
ใครอยากได้กดติดตามก่อนนะ
มาทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วน้องพีท
บ๊ายบาย
ไป